ต้น บักซีดาหน้าบ้านนะคะ ก็น่าจะ
อันนี้เราดีอย่าง
ไหนคะ ยังค่ะ กินไม่ได้ อันนั้นมันยังไม่ได้
อันนี้ล่ะ
เดี๋ยวเราจะ <laughs> หาอะไรเปรี้ยวๆก่อน
อันนี้ล่ะ อันนี้กินได้ไหม
ลูกนี้น่าจะได้นะคะ
ลูก
ไหนสิ อันนี้จะใช้ได้ อืม เปรี้ยวๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อยู่ด้วยกันกับจิราค่ะ
ไม่น่ะต้องย่อด้วย
อะไรนะ โอ้ต้องเยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อยู่ด้วยกันกับจิราค่ะ วันนี้นะพาเพื่อนๆ ออกนอกสวนกันหน่อยนะคะ มาอยู่ที่บ้านย่านะคะ พอดีว่า เห็นไอเดียนะคะ การเลี้ยงปลาที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะคะ บนพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะแคบค่ะอ่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่า เลี้ยงปลาอยู่ในบ้านนะคะ พื้นที่ พื้นที่คือแคบมากๆค่ะ ก็สามารถเลี้ยงได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะ นะคะ พื้นที่เล็กๆก็สามารถปลูกผักนะคะ ผักที่จำเป็นนะคะ ผักสวนครัวที่จำเป็นอย่างเช่นข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าพื้นที่นะคะ บริเวณบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ คับแคบค่ะนี่ก็อยู่ต่อๆจากบ้านญาติพี่น้องนะคะนี่ เดินเข้ามาอะนะคะ คุณป้าก็มีการปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆค่ะนี่น่าจะเป็นแตงกวานะคะ อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปลูกปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆขอแค่มีดินเนาะบนกระถางก็ได้ค่ะ เอาไว้ใส่แกงใส่หมกนะคะ เป็นผักทั่วไปเลยค่ะ โหระพากะเพรานะคะพริกมะเขือนะข่านะคะมะละกออ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆค่ะไปดู นะคะ การเลี้ยงปลานะคะ บนพื้นที่ที่ <laughs> ต้องบอกว่าพื้นที่จำกัดมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะพาไปค่ะเอาไป ดูทางกัน <laughs> ดูระหว่างทางนี่นะคะ ข้างๆบ้านนะคะ ก็มีมีขิงนะคะ มี กระถิน มี อะไรเนี่ยอีบุกหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ทับทิมก็มีนะคะ ดูพื้นที่บ้าน จำกัดมากๆเลยอ้าว อยู่ในโอ่งใช่ไหมคะ
อยู่ใน อ่างไม่ใช่เลยในอ่างอยู่ตรงนี้
โอเค ไหนดูในโอ่งมีอะไร แพรแวไม่มีนะคะอ่ะถึงแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเป็นกระชังปลาขนาด หนึ่งเมตรเมตรห้าสิบนะคะ คูณคูณสองเมตรนะคะ เมตรห้าสิบคูณสองเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะผ้าใบมาถึงตรงนี้ประมาณสามสิบเซนค่ะเพื่อนๆแล้วก็จากตรงนี้ขึ้นไปด้านบนค่ะประมาณเก้าสิบเซนนะคะ สอบถามข้อมูลจากเจ้าของบ้านมาแล้วนะคะ โอ้ เอาง่ายๆแบบนี้เลยเนาะพื้นที่ข้างบ้านนะคะอ่ะให้อาหารเลย
อาหารป่า ตรงนั้น
ได้ค่ะ
ตรงนี้ให้เร็ว
โอเค จะเป็นปลาดุกนะคะ เลี้ยงไว้ ในกระชังนะคะ กระชังเมตรห้าสิบ
อุ๊ย อันนั้นปลาดุกนะ
คูณ สองเมตรนะคะ
ปลาช่อน
ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ
ปลาช่อน
จากด้านบนตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ประมาณเก้าสิบเซนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ผ้ายางตรงนี้ค่ะ ประมาณสามสิบเซนนะคะ สอบถาม ข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้
ปลาช่อนตัว
เลี้ยงไว้ประมาณหกร้อยตัวค่ะเพื่อนๆนะก็
ปลาช่อนตาตัวน้อยๆมานี่สิ
จะแยกเป็นสองกระชังนะคะ กระชังละสามร้อยตัวค่ะนู่นนู่น เลี้ยงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ปลาดุกจะเลี้ยงง่ายนะคะกินง่าย
ปลาน้อยเอาไว้กินนะสัตว์ไว้ให้กินกินนะ ปลาตายนะ
นี่นะคะเพื่อนๆ นอกจากข้างในกระชังเนี้ยค่ะ จะมีปลาดุกเนาะ ก็ยังเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยค่ะ ก็คือไปจับมาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นแหละแล้วก็เอามาปล่อยไว้นะคะ
ให้เชอรี่มานี่สิ
เขาก็กินอาหารด้วยกันค่ะ กินด้วยกันนะ อยู่ด้วยกัน เอาแบบนี้เลยค่ะ เลี้ยงแบบผสมผสานนะคะ บนพื้นที่ที่ต้องบอกว่าจำกัดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ นู่นเขาวางขายแล้ว สีชมพูเลย
ไหนวางไข่สีชมพู
ไข่
มันวางไว้บ่
ข้างๆก็จะมี ต้นบอนนะคะ ไว้ทำกับข้าวได้ค่ะ
อันนี้อ๋อมีอะไรไหมไม่มีเลย
ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ คือต้องบอกว่าพื้นที่นะคะ ของข้างๆเนี่ย พื้นที่ข้างบ้านเนี่ย คือแคบมากๆเลยค่ะ พี่เขาก็สามารถนะคะ ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เพื่อนมาดูที่จริงนะ สามารถเลี้ยงได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าจะไม่ได้จะให้น้องเขาตัวใหญ่จนเกินไปนะคะ ปลาดุกนี่ก็เลี้ยงง่ายๆนะคะ เขาชอบอยู่ในน้ำแบบประมาณนี้ค่ะ
ถ้ามันสูงเกินไป
ไม่ต้องถ่ายน้ำบ่อยก็ได้ สบายๆนะคะ เลี้ยงไม่ต้อง ดูแลไม่ต้องเฝ้าเขาอะไรมากมายนะคะ มีปลานะคะ ในน้ำมีปลานะคะ ด้านข้างมีหอยนะคะ บนน้ำก็มีผักค่ะ ต้องบอกว่าไอเดียดีมากๆเลยนะคะ ในวันที่เราถ่ายน้ำนะ เราถ่ายน้ำออกก็สามารถเอาน้ำเนี่ยค่ะเพื่อนๆไปรดผักได้นะ เพราะมันเป็นน้ำที่ น้ำปุ๋ยเลยแหละนะคะ เดินยากนะคะ พื้นที่แคบอ่ะ ดูมุมกว้างๆ ดูนะคะ พื้นที่นิดเดียวค่ะเพื่อนๆ จากนี่มานี่นะคะ ประมาณไม่ถึงสี่เมตรนะคะ พื้นที่ตรงนี้ข้างบ้านนะคะ ปลาดุกนะคะหกร้อยตัวอยู่บนพื้นที่แค่แคบๆตรงนี้ค่ะเขาก็อยู่ได้นะปลาดุกเนี่ยเลี้ยงง่ายนะคะโตก็ไว
ปลาดุ ก
โตก็ไว
ปลาดุกอยู่ตรงนี้เหรอ
ค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมา ดูนะคะการจัดสรรพื้นที่นะบริเวณข้างบ้านซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างที่จะ มีบริเวณบ้านที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะเกือบทุกๆหลังคาเรือนเลยนะ คุณป้าคุณพี่เขาก็สามารถนะคะที่จะ <laughs> บริหารจัดการนะแบบนี้ได้เลยนะคะพามาดูค่ะเผื่อเป็นทางเลือกนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเลี้ยงปลานะคะแต่ว่ายังไม่มีสระนะคะยังไม่มีสระยังไม่มีบ่อซึ่งบางทีการเลี้ยงปลานะคะเลี้ยงไว้เพื่อที่จะทานเองในครัวเรือนนะคะก็ไม่จำเป็นต้องมีสระใหญ่โตอะไรมากมายนะคะก็ ใช้วิธีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้ค่ะเลี้ยงง่ายๆสบายๆอยู่ข้างบ้านแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะเดี๋ยวยังไงค่ะจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรพาไปทำอะไรนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
นี่แม่ไว้ทำอะไร
บ่อปลาอยู่ตรงนู้นนะคะกระชังปลาอยู่ตรงนู้นนะคะแล้วเดินมาอีกนิดนึง ข่าตะไคร้นะคะข่าตะไคร้แล้วก็ใบกะเพราอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเออต้องบอกว่าเจ๋งมากๆนะคะ
กะเพรา
ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะไม่ต้องออกจากรั้วบ้านก็มีกับข้าวแล้วค่ะ <laughs> ชอบชอบ